เกวัฏฏสูตร นาลันทา ในสมัยพุทธกาล เมืองนาลันทาเป็นเมืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนเนืองแน่น อรรถกถาใช้คำว่าจอแจไปด้วยหมู่มนุษย์ เดินไปมาขวักไขว่ราวกับว่าเดินไหลชนไหล ที่ตั้งของเมืองอยู่ห่างจากกรุงราชคฤห์ราวครึ่งกิโลเมตร เซอร์คันนิงแฮมสันนิษฐานจากจดหมายเหตุต่างๆของสมณจีนเฮียนจัง และจากหลักศิลาจารึกที่ค้นพบว่า นาลันทาอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนาลันทา สายบักเตียรปุระพิหาร ซึ่งเป็นรถไฟสายตะวันออก สมัยโบราณมีทางหลวงจากกรุงราชคฤห์ผ่านนาลันทาไปถึงปาตลิคาม สมัยพระพุทธองค์เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นมคธ ได้ทรงแวะประทับที่นาลันทาหลายคราว ที่นี่มีสวนมะม่วงชื่อปาวาริกัมพวัน เป็นสวนที่เศรษฐีชื่อปาวาริกะอุทิศถวายแก่สงฆ์ ทรงแสดงธรรมในเกวัฏฏสูตรแก่คฤหบดีชื่อเกวัตตะ ที่สวนมะม่วงนี้ อุบาสกคนหนึ่งชื่ออุบาลี ตอบปัญหาธรรมแก่ทีคตปัสสี ซึ่งเป็นสาวกคนสำคัญของนิครนที่เมืองนาลันทานี้ อุบาสิกาชื่อโสนทินนา ซึ่งมีศรัทธาแก่กล้าในพระรัตนตรัยก็เป็นชาวเมืองนาลันทา หลักฐานทางศาสนาเชนระบุว่า ก่อนพระพุทธองค์เสด็จมายังเมืองนาลันทานั้น พวกนักบวชในลัทธิต่างๆนิยมมาประกาศคำสอนและบำเพ็ญเพียรที่เมืองนี้ ศาสดามหาวีระของศาสนาเชนเผยแพร่คำสอนอยู่ที่นี่ถึง14 ปี สมัยต่อมามีการสร้างวัดของศาสนาเชนไว้เป็นหลักฐานด้วย ศาสดามัคคลิโคสารได้พบท่านมหาวีระเป็นครั้งสุดท้ายที่เมืองนี้ ก่อนจะแยกตัวไปตั้งลัทธิใหม่อีกต่างหาก ข้อเสียของการแสดงฤทธิ์ คราวหนึ่ง ขณะพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของเศรษฐีนามว่า ปาวาริกะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองนาลันทา บุตรคฤหบดีชื่อว่า เกวัตตะ เข้าเฝ้าทูลขอให้พระองค์ทรงบัญชาให้ภิกษุรูปหนึ่งแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โดยตั้งความหวังว่าถ้าทำได้ ชาวเมืองนาลันทาซึ่งมีอยู่เนืองแน่นก็จะหันมาเลื่อมใสในพระพุทธองค์กันล้นหลาม พระพุทธองค์ตรัสว่า พระองค์ไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย เพื่อให้พากันแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวเลย เกวัตตะไม่ละความพยายาม เขาได้ทูลขออยู่อย่างนั้นถึง3 ครั้ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ปาฏิหาริย์ที่พระองค์ได้ประจักษ์แจ้งด้วยการตรัสรู้มี3 อย่าง คือ 1. อิทธิปาฏิหาริย์ การแสดงฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ การดักใจเป็นอัศจรรย์ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำสอนมีผลเป็นอัศจรรย์ ตรัสว่า ภิกษุสาวกของพระองค์แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือ แสดงฤทธิ์ให้คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ ให้หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ปรากฏตัวก็ได้ หายตัวก็ได้ เดินทะลุกำแพงและภูเขาเหมือนเดินไปในที่โล่งก็ได้ ผุดขึ้นดำลงในแผ่นดินเหมือนอยู่ในน้ำก็ได้ นั่งเหาะเหินไปเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ได้ พาตัวเองไปพรหมโลกก็ได้ แต่การแสดงฤทธิปาฏิหาริย์เหล่านั้น ถ้าคนเลื่อมใสไปบอกแก่คนที่เขาไม่เลื่อมใส ก็อาจจะได้ยินคำพูดว่า มีวิชาอย่างหนึ่ง ชื่อ คันธารี ภิกษุคงแสดงด้วยวิชานั้น ทรงเห็นข้อเสียอย่างนั้น จึงทรงรังเกียจอิทธิปาฏิหาริย์ สำหรับอาเทศนาปาฏิหาริย์ตรัสว่า ภิกษุสาวกของพระองค์สามารถทายใจ ทายความรู้สึกในใจ ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่น บุคคลอื่นได้ว่าคิดอะไร อยู่ในอาการอย่างไร คนที่ศรัทธาเลื่อมใสไปเล่าให้ใครๆฟัง คนที่เขาไม่เชื่ออาจพูดว่า เป็นการทำด้วยวิชามณิกา ไม่ใช่เรื่องแปลกอัศจรรย์แต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้จึงทรงรังเกียจอาเทศนาปาฏิหาริย์ อรรถกถากล่าวว่า วิชาคันธารีนั้น บ้างก็ว่าฤาษีคันธระเป็นคนคิดขึ้น บ้างก็ว่าเป็นวิชาที่พวกฤาษีร่ำเรียนฝึกฝนกันในแคว้นคันธาระ ส่วนวิชามณิกา มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า จินดามณี ใครเรียนวิชานี้ย่อมสามารถทายใจดักใจคนอื่นได้ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่พระองค์ตรัสแก่เกวัตตะ คือการพร่ำสอนของภิกษุสาวกของพระองค์ ที่ให้ตรึกตรอง ให้ใส่ใจ ให้เลิกละ ให้ปฏิบัติต่างๆ รวมไปถึงคำสอนในเรื่องศีล สมาธิ และปัญญาทั้งหมด ทรงเล่าเรื่องภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเกิดความนึกคิดขึ้นว่า ธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม ดับสูญโดยสิ้นเชิงณที่ไหน เมื่อนึกคิดอย่างนั้นก็เข้าสมาธิ ซึ่งเมื่อจิตตั้งมั่นในระดับหนึ่งแล้ว ทางไปสู่เทวโลกก็ปรากฏ ภิกษุนั้นไปพบกับเทวดาชั้นจตุมหาราช ได้ตั้งคำถามเรื่องธาตุสี่ว่าดับสูญที่ไหน พวกเทวดาชั้นนั้นบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ให้ไปถามเทวดาชั้นหัวหน้า คือมหาราชสี่องค์ มหาราชทั้งสี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน พวกเทวดาต่างก็ให้ภิกษุไปถามเทวดาชั้นสูงตามลำดับ จนถึงเทพบุตรชื่อ ปรนิมมิตวสวัสดี ซึ่งเทพบุตรนั้นก็ตอบไม่ได้ และยังได้แนะนำให้ไปถามเทวดาชั้นพรหม พระพุทธองค์ทรงเล่าต่อไปว่า ภิกษุนั้นเข้าสมาธิ ให้ทางไปสู่พรหมโลกปรากฏ ได้ไปพบเทวดา พรหมกายิกา เทวดาเหล่านั้นก็ตอบไม่ได้ ได้แนะนำให้ไปถามพระพรหมโดยบอกว่า พระพรหมนั้นเป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ที่สุด เล็งเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นอิศวร เป็นผู้สร้าง เป็นผู้เนรมิต พระองค์เท่านั้นแหละคงจะทราบได้ ภิกษุถามว่า ท้าวมหาพรหมนั้นอยู่ที่ไหน พรหมกายิกาตอบว่า พวกตนก็ไม่รู้ที่อยู่ของพระพรหมว่าอยู่ทิศทางไหน รู้แต่ว่า เมื่อพระพรหมจะปรากฏ จะเกิดนิมิต เกิดแสงให้เห็น สิ้นคำกล่าวของพรหมกายิกาไม่นาน แสงดังกล่าวก็เกิดขึ้น ท้าวมหาพรหมก็ปรากฏพระองค์ ภิกษุนั้นเข้าไปหาท้าวมหาพรหม ได้ตั้งคำถามเหมือนเดิม พระพรหมไม่ตอบคำถาม ได้แต่กล่าวว่าตนเป็นพรหม เป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือใครทั้งปวง เป็นบิดาของหมู่สัตว์ทั้งปวง แม้ภิกษุจะถามคำถามนั้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม พระองค์ก็ได้แต่กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของตนเอง ไม่ยอมตอบคำถามนั้น ภิกษุกล่าวขึ้นว่า ไม่ได้ถามว่าพระองค์ยิ่งใหญ่อย่างไร แต่ถามว่าธาตุสี่ไปดับสูญณที่ไหนต่างหาก ในที่สุด พระพรหมก็ต้องดึงแขนภิกษุไปบอกความจริง อย่างที่แห่งหนึ่งว่า พวกเทวดา พรหมกายิการู้แต่ว่า ไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่รู้ไม่เห็น พระองค์จึงตอบคำถามต่อหน้าเทวดาพวกนั้นไม่ได้ ธาตุสี่ดับที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน การที่พระคุณเจ้ามองข้ามพระพุทธองค์ มาหาคำตอบข้างนอกอย่างนี้ ผิดที่ไปแล้ว ขอให้กลับไปทูลถามพระพุทธองค์เถิด ได้พระดำรัสตอบอย่างไร จงจำไว้ให้แม่น ธาตุสี่ดับไม่เหลือที่นิพพาน ทรงเล่าต่อไปว่า ภิกษุนั้นได้หายวับจากพรหมโลก มาปรากฏที่เบื้องพระพักตร์พระองค์ รวดเร็วเหมือนเหยียดแขนเข้าออก เมื่อถวายอภิวาทและนั่งลงแล้ว ก็ทูลถามปัญหานั้น พระองค์ตรัสแก่ภิกษุนั้นว่า พวกพ่อค้าเดินเรือมหาสมุทร ย่อมนำนกดูฝั่งลงเรือไปด้วย คราวใดที่ไม่เห็นฝั่ง ก็จะปล่อยนกนั้นให้บินไปในทิศต่างๆ ถ้านกบินไปเห็นฝั่งทางทิศไหน มันก็จะบินหายไปทางทิศนั้น ถ้าไม่เห็นฝั่งในทิศที่บินไป มันก็จะกลับมาที่เรืออีก เธอก็เหมือนนกบินหาฝั่ง แสวงหาคำตอบไปจนถึงพรหมโลก เมื่อไม่ได้คำตอบ ก็ต้องกลับมาหาเรา ปัญหาเรื่องนี้ เธอควรจะถามใหม่ว่า ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มีอยู่ไม่ได้ณที่ไหน คุณสมบัติของธาตุสี่ คือยาว สั้น ละเอียด หยาบ สวย ไม่สวย มีอยู่ไม่ได้ณที่ไหน นามและรูปย่อมดับไม่มีเหลือณที่ไหน คำตอบสำหรับปัญหานี้คือ สภาวะที่พึงรู้ได้ มองด้วยตาไม่เห็น เป็นอนันต์ เข้าถึงได้ทุกด้าน ณที่นี้ ดิน น้ำ ไฟและลม ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ณที่นี้ ยาว สั้น ละเอียด หยาบ สวย ไม่สวย ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ณที่นี้ นามและรูป ดับไปหมดไม่เหลือ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับณที่นี้ เกวัตตะ เมื่อได้ฟังพุทธดำรัสตามลำดับดังนี้แล้ว ก็เพลินพอใจ ไม่มีอะไรจะทูลโต้แย้งได้เลย จบ เกวัตตสูตร